ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ เราอยู่ที่ อุทยานประวัติศาสตร์ ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ เราจะเข้าไปที่อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ ไปดูความเป็นมาของคนไทย ของ ความเป็นคนที่มีหัวใจเด็ดเดี่ยว และลงหลักปักฐาน เริ่มต้นจากสุโขทัยเป็นราชธานี จนมาถึงพวกเราทุกวันนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง วันนี้เราได้รับโอกาสอันดีมากค่ะ เรามาเยือนเมืองสุโขทัยในวันที่ตรงกับวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพอดีเลย เราจึงมีโอกาสเข้าร่วมงานสำคัญประจำปีของจังหวัดสุโขทัยไปพร้อมๆกับการเที่ยวชมเมืองสุโขทัยที่สงบร่มเย็นกันค่ะ เช้ามืดก่อนอรุณจะรุ่ง ณ เมืองโบราณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้ เสียงพระสวดมนต์ให้พร เป็นทำนองไพเราะ ดังกึกก้องเป็นมงคลไปทั่วบริเวณ วัดตระพังเงิน ชาวเมืองสุโขทัยแต่งตัวสวยงามด้วยชุดไทย ตระเตรียมข้าวปลาอาหารแห้ง พากันมาใส่บาตร ถวายทาน อาหาร ให้แก่พระภิกษุสงฆ์กันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อเป็นสิริมงคลในวันสำคัญของชาวเมืองสุโขทัยวันนี้ คือวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งการใส่บาตรในเช้าวันนี้นะคะ ก็นำโดยท่านเจ้าเมืองสุโขทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ท่านผู้ชมคะขณะนี้เรามีโอกาสได้มาอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตท่านผู้ว่าได้กรุณาเล่าถึง วันนี้มีความสำคัญยังไง และเราเริ่มต้นกันยังไง เพื่อที่จะต้อนรับรุ่งอรุณแห่งความสุขในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ วันนี้ เป็นวันที่ 17 มกราคมนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับ ตั้งแต่ 2-3 ปีมาแล้วนะครับให้เป็นวันรัฐพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับเราก็มีกิจกรรมก็คือเช้ามีตักบาตรรับรุ่งอรุณแห่งความสุข เสร็จจากรับรุ่งอรุณแห่งความสุขแล้วก็จะเป็นพิธี บวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหลังจากพิธีบวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วก็จะเป็นการ วางพานพุ่มสักการะพ่อขุนนะครับที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้แทนพระองค์มาเป็นผู้วางพานพุ่มนะครับแทนพระองค์ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับประมาณ 10 โมงครึ่งก็จะมี พิธีรับผู้แทนพระองค์นะครับตรงนี้ก็เป็นทั้งพิธีสงฆ์แล้วก็พิธีพราหมณ์แล้วก็สักการะพ่อขุนด้วยครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าคนไทยเราทุกคนเนี่ยคงทราบกันดีนะครับในความเป็นราชธานีในความเป็นมรดกโลกของอุทยานประวัติศาสตร์ตรงนี้นะครับฉะนั้น ในการที่คนไทยทุกคนร่วมกันสักการะร่วมกันถวายพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับในสมัยกรุงสุโขทัยเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตแล้วก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความเข้มแข็งของประเทศไทยเรากับสถาบันพระมหากษัตริย์กับสถาบันชาติกับสถาบันศาสนาครับ
ค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็
ครับ758 ปีนะครับจาก
758 ปีแล้วนะคะ
พ.ศ. 1800 ครับ
อืมค่ะ
ครับ
และมีวลีที่เด็ดๆอยู่วลีหนึ่งที่เราก็สะดุดใจนะคะ คือคำว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข
ครับ ครับอันเนี้ย
ค่ะ ขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะ
รุ่งอรุณแห่งความสุขนี่ก็คือชื่อของจังหวัดสุโขทัยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
สุขะบวก อรุโณทัยหรือว่าอุทัย
ค่ะ
นะครับบวกสองคำตัวนี้ขึ้นมานะครับสุขะคือความสุข อุทัยคือตอนช่วงเช้าหรืออรุโณทัยเนี่ยครับพระอาทิตย์ขึ้นนั่นคือความสุขในช่วงเช้าวันนี้เราตักบาตรนี่ก็คือการให้ความสุขเกิดขึ้นกับทุกๆคนในช่วงเช้านะครับอันนี้เป็นคำมงคลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมคิดว่าเป็นคำที่เกิดขึ้นมาจากตั้งแต่สมัยตั้งชื่อเมืองสุโขทัยเนี่ยแหละครับก็ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นำ พระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในบริเวณสุโขทัยนะครับตั้งแต่สมัยท่านพระธรรมราชาลิไทยนะครับตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับตั้งแต่ใน รัชกาลต่างๆของกรุงสุโขทัยเช่นตรงนี้เป็นวัดมหาธาตุ นะครับ แล้วก็ในบริเวณอุทยานนี้ก็ยังมีพระอาจนะพระพูดได้ ถ้าเราดูจากตำนานสมัย พระนเรศวรมหาราช นะครับที่ทรงไป ยกทัพมา
ค่ะ
ที่กรุงสุโขทัยเนี่ยเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารนะครับโดย มีเสียงจากพระอาจนะเอามาให้เป็นกำลังใจกับ
ค่ะ
ทหารในการที่จะไปสู้รบสงครามครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ว่าค่ะ
ครับครับ
ท่านผู้ชมคะรุ่งอรุณแห่งความสุขคือสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังจากเมืองสุโขทัยแห่งนี้และเป็นรุ่งอรุณที่เราจะพบกับความจริงในชีวิตถ้าหากว่าเรามีความเห็นที่ถูกต้องนั่นก็คือรุ่งอรุณที่เราจะเข้าพบสัจธรรมของชีวิต
ปฐมราชธานีแห่งอาณาจักรไทย สุโขทัยมีความหมายว่า เมืองรุ่งอรุณแห่งความสุข ความสงบ ร่มเย็น และในความสงบสุขนั้น เรามีความรุ่งเรืองทางด้านศิลปะ สถาปัตยกรรม วัฒนธรรม ศาสนา และภูมิปัญญาที่สั่งสมสืบทอดต่อกันมา คงความเป็นเอกลักษณ์ หล่อหลอมแหล่งอารยธรรมสุโขทัย เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ ยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลกค่ะ
ท่านผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนและจะชัดเจนยิ่งกว่านั้นค่ะเมื่อเราได้มาอยู่ตรงนี้วันนี้เรามีโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะคะเราได้มาพบกับหัวหน้ากลุ่มโบราณคด
ใช่ค่ะ โบราณคดีกรมศิลปากรภาค
ี
6 ค่ะ
สำนักงานศิลปากรจังหวัดสุโขทัยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกหัวหน้าเจ๋งนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ สุโขทัยแปลว่าดินแดนแห่งอิสระชนผู้มีความสุข
อ๋อ
อ๋อ
ขนลุก
ขนลุกเช่นกันเลยค่ะ
ค่ะ นั่นเหมือนกับว่าเป็นการก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมาที่ปลดแอกตัวเองจากอำนาจของชนชาติอื่นอย่างแท้จริง
ค่ะ
นี่คือการก่อตั้งชาติของตัวเองขึ้นมา
อืม ค่ะมีถิ่นฐานของตัวเองแน่นอนแล้วก็มีภาษาของตัวเองอันนี้
มีภาษาของตัวเอง
ค่ะ
มีศิลปวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
สำคัญ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นที่อยู่ข้างหลังเรานี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือวัดพระมหาธาตุนะคะ
อื
วัดมหาธาตุสุโขทัย
มค่ะ
อันนี้ค่ะเราได้มรดกโลกในเกณฑ์ที่1เลย
อื
ความเป็นเอกอัจฉริยภาพทางด้านศิลปกรรม
ม ค่ะ
ถ้าเราสังเกตว่าอย่างคติการสร้างพระพุทธรูปนึกออกไหมคะแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าจะสร้างพระพุทธรูปที่มีความงดงามที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังสร้างพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยกันอยู่เลย
อื ม
นะคะสืบทอดมา700ปี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ทำให้เราได้คิดว่าจริงแท้แล้วเนี่ยในใจของคนไทยเนี่ยคือความสุข เป็นใจที่มีความสุข
อาจจะบอกได้ว่าเมื่อเริ่มก่อตั้ง รัฐที่เป็นที่คนไทยมาอยู่เนี่ย ศาสนาประจำชาติของคนไทยนั้นเป็นศาสนาพุทธเถรวาท
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธก็จะเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมทั้งปวงของคนที่พูดภาษาไทยที่มาอยู่ในดินแดนแถบนี้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะของโบราณสถานที่สร้างขึ้นเนื่องในอิทธิพลของพุทธศาสนาเนี่ย มันจะสงบแล้วก็ร่มเย็นและอย่างถ้าสุโขทัยเนี่ยเขาจะโดดเด่นมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าสังเกตดูตามโบราณสถาน
ค่ะ
คือมันจะมีน้ำ
อืม
สังเกตไหมคะ มันจะมีน้ำอยู่ทุกที่เลย
อืม เออใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นตระพังหรือแม้แต่
ค่ะ
คูน้ำ
ค่ะ
ที่ขุดล้อมรอบโบราณสถานซึ่งใช้คูน้ำนั้นเป็นนาทีสีมา คือแทนที่จะปักใบเสมาก็จะเป็นขอบเขตเขาเรียกว่านาทีสีมา
ก็คือขอบเขต ค่ะ
แล้วการที่มีน้ำเนี่ยมันทำให้สงบ
ค่ะ
นี่ดิฉันรู้สึกเองนะแต่กุ๊กกี้ก็รู้สึกเนาะ
ค่ะ รู้สึกด้วย
นะรู้สึกว่ามันสงบร่มเย็นนะคะเนี่ยค่ะก็ถึงบอกว่าพุทธศาสนาที่เป็นบ่อเกิดนะคะของ
ค่ะ ค่ะ อืม
ศิลปวัฒนธรรมของชนชาติไทยนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยนั้นเป็นคนที่ มักทรงศีลมักโอยทานซึ่งปรากฏอยู่ในศิลาจารึกด้วยแล้วก็เป็นคนที่ มีความสงบสุขมีความสุข อยู่ในวิถีชีวิตของตน
ค่ะ เพราะ
ด้วยความเป็นพุทธศาสนิกชนนี้เอง
ใช่ นะคะเพราะว่าศาสนาพุทธก็คือจุดมุ่งหมายก็คือหมดทุกข์สิ้นทุกข์นั่นเองนะคะก็หน้าตามีความ
ค่ะ ค่ะ สะอาดสว่างสงบเนาะ
ค่ะนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะนี่คือความยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ที่รู้สึก ได้ นั่นก็คือความยิ่งใหญ่ของหัวใจคนไทยค่ะ เพราะเรามีความรักเรามีความสามัคคี เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เราถึงมีอดีต ที่สวยงามขนาดนี้ แล้วสืบต่อมาถึงรุ่นลูกหลานจนถึงปัจจุบันนี้ นี่คือวัดมหาธาตุค่ะ เป็นวัดที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง ของ สุโขทัยราชธานีในอดีต และยังคง อยู่ตรงนี้ ให้พวกเราทั้งหลาย ได้ เรียนรู้ความเป็นมาของความเป็นไทยค่ะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังเราจะยังคงปักหลักอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีอะไรดีๆให้เราได้ติดตามเยอะเลยวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลานะคะเราจะกลับมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้